เทได้ผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกมพาสว่าควรซื้ออันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับผมแล้วก็พามาดู tier list เกมพาสด้วยนะครับผมไปช่วยในการตัดสินใจทุกคนในการซื้อเกมพาสในเกมนี้นั่นเองนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก หนึ่ง เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง สาม เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมแนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกดเกมพาสแบบ Anime Eternal นะครับผมรวมถึงมีบริการรับฟาร์มเกม Anime Eternal ด้วยนะครับผมผ่าน Discord นะครับผมโอเคเรามาเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมซึ่งคลิปเนี่ยก็จะมาแบบว่ามาพูดถึงเกมพาสนะครับผมว่าซื้ออันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับผมแล้วก็พามาส่อง tier list ด้วยนะครับผม tier list แต่ละอันเนี่ยอยู่ใน tier ไหนกันแต่ละเกมพาสนั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับคลิปมือใหม่ที่แนะนำไปในคลิปมือใหม่ อี พี หนึ่งนะครับผมว่าหากทุกคนเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้เลยนะครับผมเข้าเกมมาใส่โค้ดในเกมให้หมดนะครับผมสิ่งแรกที่แนะนำในการซื้อนั่นก็คือเรื่องของ Starter Pack นะครับซึ่งราคาของ Starter Pack เนี่ยมันถูกด้วยนะครับผมแค่สามร้อยเครดิตเองการใส่โค้ดเนี่ยมันได้เกินกว่าสามร้อยอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเพิ่งกดเข้ามาเล่นเลยนะครับผมแนะนำให้ใส่โค้ดแล้วก็ซื้อ Starter Pack ไปเล่นก่อนนะครับแล้วทำไมถึงซื้อ Starter Pack นะครับผมทั้งๆที่ Exclusive Egg เนี่ยมันได้พลังเยอะกว่านะครับเพราะว่าเหตุผลหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือมันได้เรื่องของอวตารนะครับซึ่งอวตารตรงนี้นะครับผมมันสามารถนำไปอัพพลังต่อได้นะครับทุกคนลองเอา ห้าสิบสองจุดสาม เอ็ม ไปบวก เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิมันได้พลังงานเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมเพราะงั้นส่วนตัวก็แนะนำเป็นซื้อ Starter Pack ก่อนเป็นอันดับแรกในการเริ่มเล่นนะครับผมทำให้เราเนี่ยไปได้ไกลไปได้ไวมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเกมพาสกันนะครับผมว่าควรซื้ออันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันหน้า Tier List เกมพาสนะครับอันนี้นะครับผมเป็น Tier List ของทางตัวเกมนะครับผมที่เขาได้ทำขึ้นมาน่าจะเป็นจาก support หรือไม่ก็เป็นจากทางทีมงานของเกมนะครับผมที่เขาเนี่ยได้มาเขียนในตรงห้องไกด์นะครับผมของเกมใน Discord นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีอยู่สองตารางนะครับนั่นก็คือตารางข้างบนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่แบบว่า end game หรือว่าประมาณแบบ map สิบหก ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจากที่ผมลองดูจาก tier ที่เขาเขียนมานะครับผมผมเนี่ยก็เห็นด้วยเกือบทั้งหมดแล้วกันนะครับผมเพราะมันมีบางอย่างที่รู้สึกว่าอันนี้ยังคุ้มกว่าอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนเนี่ยที่จะมันแบบว่าคุ้มค่าไม่คุ้มค่านะครับผมแล้วก็อันไหนเนี่ยควรซื้อก่อนซื้อหลังนะครับซึ่งมาดูตั้งแต่ Tier S เลยนะครับผมมันก็จะมี Auto Click นะครับผมแล้วก็ Fast Roll นะครับแล้วก็คูณสอง Energy แล้วก็คูณสอง Damage นะครับอย่างแรกที่ควรค่าแก่การซื้อเลยเป็นอันดับแรกนะครับนั่นก็คือเอ่อ Auto Click อันนี้นะครับผมที่แบบว่าเป็น Auto click เร็วนะครับเพราะมันช่วยในเรื่องของการฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะคลิกเร็วขึ้นทั้งฟาร์มพลังแล้วก็ตีมอนเนี่ยจะได้ง่ายสะดวกมากๆเลยนะครับผมอันดับสองนะครับผมก็จะเป็นคูณสอง power นะครับผมแล้วคูณสอง energy อันนี้นะครับผมเพราะว่าเกมแนว simulator ฟาร์มค่าพลังนะครับผมค่าพลังเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับผมฟาร์มเร็วฟาร์มไวนะครับผมแล้วก็ damage สูงเพราะว่ายิ่งพลังงานเราสูงเนี่ย damage ของเราก็จะสูงตามนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอันดับสองก็คูณสอง energy นะครับผมแล้วอันดับสามเนี่ยควรซื้ออะไรนะครับถ้ามีแค่ starter pack แล้วก็ auto click แล้วก็คูณสอง energy เนี่ยเราสามารถเก็บคอนเทนต์เกมเก็บพวกที่สุ่มมาได้เยอะแล้วนะครับผมเพราะงั้นส่วนตัวมองว่าอันดับสามเนี่ยยกให้เป็น fast roll นะครับเพราะว่า fast roll นะครับผมเวลาเราไปฟาร์มสิ่งต่างๆมานะครับผมมันจะสุ่มช้ามากหากไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้าหากมีมันเนี่ยมันทำให้การฟาร์มนะครับผมการแบบว่า grinding ตัวละครเราเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอันดับสามผมให้เป็น fast roll นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาอันดับสี่ก็น่าจะเป็นคูณสอง damage ใช่ไหมล่ะครับพี่ไม่ใช่นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าสี่เนี่ยผมยกให้เป็นดาบคู่อันนี้นะครับผมทำไมถึงเป็นดาบคู่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยดาบคู่ในเกมนี้เนี่ยมันได้ทั้งสองสายทั้งสาย damage แล้วก็สายพลังงานนะครับผมอย่างที่พูดไปก็คือพลังงานเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการซื้อดาบคู่นะครับผมมันได้เรื่องของทำดาบสายพลังงานด้วยแล้วก็ดาบ damage ที่มาจากดาบคู่อีกชิ้นนึงเนี่ยมันแทบจะแบบว่าคูณพลังได้โคตรเยอะเลยนะครับผมเพราะงั้นส่วนตัวมองว่าซื้อดาบคู่เนี่ยจะคุ้มค่ากว่าซื้อ damage นะครับผมแล้วก็อันดับห้าแน่นอนนะครับผมเป็นคูณสอง damage นะครับผมสำหรับการซื้อสำหรับช่วงต้นเกมเนี่ยซื้อแค่ห้าอย่างเนี่ยก็สามารถเล่นได้ครบแล้วนะครับผมมีแค่ห้าอย่างก็สามารถเล่นได้แบบว่าชิลๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นประปรายซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณสี่อย่างที่แนะนำนะครับผมอย่างแรกก็คือเพิ่มตัวนะครับผมเป็นอันดับหกไว้แล้วกันอะอันดับหกก็คือเพิ่มตัวสามตัวนะครับผมอันดับเจ็ดเนี่ยคือเพิ่มตัวอีกสองตัวนะครับแล้วก็อันดับแปดนะครับผมก็เป็นแบบว่าเกมพาสสำหรับคนรักสบายนะครับนั่นก็คือ Remote Access ที่สามารถสุ่ม buff ได้ทุกที่นะครับผมจาก teleport นะครับแล้วก็อันดับเก้านะครับผมก็จะเป็นสุ่มเพิ่มก็คือแบบว่า multi roll นะครับผมทำให้การสุ่มของเราเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ที่จริงมีแค่เก้าอย่างนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าสบายแล้วก็เล่นง่ายมากๆแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูข้างล่างนะครับผมข้างล่างเนี่ยจะเป็นเกมพาสสลับ end game นะครับผมคือก็เหมือนกันเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยคือแบบว่า fast roll ก็มีแล้วจากการซื้อใช่ไหมครับผมแล้วก็อันดับสองก็เป็นแบบว่าคูณสอง Energy นะครับผมอันดับสามก็คือ fast roll นะครับอันดับสี่ก็คือเป็นดาบคู่ใช่ไหมครับผมอันดับห้าเนี่ยก็จะเป็น damage ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีสองอันเนี่ยมาคืออะไรนะครับผมแบบว่าเพิ่ม stand แล้วก็เพิ่มไททันนะครับไอ้สองอย่างนี้นะครับผมมันจะเห็นผลต่อเมื่อเราปลดไปถึงโลกของมันนะครับซึ่งไททันเนี่ยมันคือโลกสิบเอ็ดนะครับผมก็คือ world สิบเอ็ดนะแล้วก็ อ่าไอ Stand เนี่ยคือคือเป็นเบอร์สิบหกนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอสองตัวเนี่ยมันจะเห็นผลต่อเมื่อเราไปถึงโลกมันนะครับผมเพราะว่าไอสองตัวนี้นะครับผมการโจมตีออกมาเนี่ยมันจะอิงจากค่าพลังเรานะครับยิ่งพลังเราเยอะนะครับผม damage จากตัวมันเนี่ยก็จะสูงขึ้น ซึ่งมันจะช่วยเรื่อง damage หลังเกมเนี่ยได้โคตรเยอะเลยนะครับแล้วเราควรซื้อไหนก่อนดีนะครับผมระหว่างไททันแล้วก็ Stand นะครับส่วนตัวก็มองว่าซื้อเอ่อ Stand ก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือมัน ดี พี เอส สูงกว่าไททันนะครับผมแล้วก็ค่อยซื้อไททันตามมาก็ได้นะครับผมเพราะงั้นถ้าเรียงจากแบบว่าอันดับห้าใช่ไหมครับผมก็อันเนี้ยหกนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยเจ็ดประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ย end game นะครับผมมีแค่ Tier S เนี่ยก็พอแล้วนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นปะปลายนะเช่นแบบว่าพอถึงแบบสิบแปด สิบเก้าเนี่ยมันจะมีเอ่อแชมเปี้ยนหรือว่าสัตว์เลี้ยงระดับ supreme มาเนี่ยก็จะซื้อเป็นเพิ่มตัวไปก็ได้นะครับผมเป็นอ่าแปดแล้วก็เก้าแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ไอ้ส่วนเอ่อเรื่องของพวกเอ่อ remote access หรือว่า multi-role เนี่ยก็ซื้อเป็นระดับหลังๆ หรือว่าตอนที่เราแบบว่าเหลือเกมพาสก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าต้องการความสะดวกสบายเนี่ยซื้อรีโมทก่อนก็ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามีคำถามมาถามใน live stream เนี่ยบ่อยมากว่าซื้ออันไหนก่อนซื้ออันไหนหลังนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นคลิปอธิบายว่าความสำคัญแต่ละเกมพาสอยู่ในช่วงไหนบ้างนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอิง tier list นะครับผมได้จากในรูปได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กับช่องแก๊ส ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณการ support ทุกทางไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์กด sub นะครับผมรวมถึง sub สมาชิกช่องแล้วก็ donate ด้วยนะครับผมขอบคุณการ support ทุกอย่างเลยนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย